ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บาเยิร์นพบแมนยูส่องไลน์อัพผีไหวไหมบุกรังเสือใต้ แฟนผีเห็นแล้วไหวไหมค่า 11 นักเตะตัวจริงแมนเต็ดเกมเยือนบาเยิร์นวันพุธนี้ เชื่อราสมุสฮอยลุนจะได้ลงล่าตะข่ายต่อไป เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจองานหนักเมื่อมีโปรแกรมจะนำทัพปีศาจแดงออกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกทีมแกร่งบุนเดสลีกาเยอรมันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดแรกคืนวันพุธที่ 20 กันยายนนี้ 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย กุนซือชาวดัตช์นำทีมออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ไม่ดีหลังแพ้ 3 จาก 5 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกทำให้เพิ่งมีอยู่แค่ 6 คะแนนรั้งอันดับ 13 ของตารางตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองที่เป็นจ่าฝูงอยู่ถึง 9 แต้ม คาดว่า 11 ตัวจริงที่เทนฮากจะส่งลงเจอบาเยิร์นมีดังนี้ ผู้รักษาประตูอังเดร โอนาน่า อังเดร โอนาน่าในทวารเคมรูนจะลงเฝ้าเสาต่อไปแม้เก็บคลีนชีทไม่ได้แต่ก็โชว์ฟอร์มเซฟช่วยทีมไปเยอะเหมือนกัน กองหลังดีโก้ ดาโล วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ลิซานโดร มาร์ติเนซ เซคิโอ เรกิลอน หนึ่งในปัญหาที่ทำให้ปีแสดงผลงานไม่ดีในฤดูกาลนี้คือกองหลังเจ็บกันหลายรายทั้งราฟาแอล วาราน ลุค ชอว์ ไทเรล มาเลเซีย และอารอน วาน-บิสซาก้าเป็นรายล่าสุด คาดว่าเทนฮากจะให้ดีโก้ ดาโลยืนแบ็คขวาขณะที่เซคิโอ เรกิลอนที่ยืมมาจากสเปอร์เล่นฝั่งซ้ายส่วนคู่เซตแบ็กยังคงเป็นวิกเตอร์ ลินเดเลิฟกับลิซานโดร มาร์ติเนสต่อไป มิดฟิลด์คู่กลางกาซิเมโร่ คริสเตียน เอริกเซน กาซิเมโร่จะลงคุมแดนกลางร่วมกับคริสเตียน เอริกเซนแม้ฤดูกาลนี้กองกลางทีมชาติบราซิลดูช้าไปเยอะก็ตาม 3 ตัวรุกมาคัส แรชฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮันโด กานาโช เทนฮากมีปัญหากับตำแหน่งปีกขวาหลังอันโตนี่พักงานไปเคลียร์คดีฉาวของตัวเองส่วนเจดอน ซานโชก็ดันมามีปัญหากับกุนซือชาวดัตช์จนโดนหันชื่อจากทีมอีกต่างหาก เทนฮากอาจจะขยับให้มาคัส แรชฟอร์ดไปเล่นทางฝั่งขวาแล้วส่งอเลฮันโด กานาโชมายืนปีกซ้ายขณะที่บรูโน่ แฟร์นันเดสคอยปั้นเกมตรงกลาง กองหน้าลาสมูท ฮอยลุน ราสมูท ฮอยลุนหัวหอกคนใหม่ชาวเดนมาร์กได้โอกาสลงมาเป็นตัวจริงแล้วในเกมพบไบรตันและโชว์ฟอร์มได้ดีพอสมควรทำให้น่าจะได้ลงล่าตะข่ายต่อไป ได้หน้าเป้าที่ต้องการแล้วเทนฮากยักไหล่ไม่เสียใจพลาดเซ็นแฮร์รี่เคน กัปตันทีมชาติอังกฤษเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเทนฮากที่อยากได้ตัวร่วมทัพและมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่สุดท้ายกลายเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ทุ่มเงิน100 ล้านปอนด์กระชากตัวเคนไปร่วมทัพโดยปล่อยให้แฟนผีโปรเจกต์นั่งมองตาปริบๆ เคนเตรียมที่จะลงเล่นให้ทัพเสือใต้ปะทะผีแดงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดแรกที่สนามอาลีอันส์อารีนาในวันพุธที่ 20 กันยายนนี้กำลังทำผลงานไปได้สวยกับต้นสังกัดใหม่โดยซัดไปแล้ว 4 ประตูในเกมบุนเดสลีกาเยอรมนี เทนฮากเปิดใจหลังโดนสื่อถามตรงประเด็นว่าเสียใจที่พลาดได้ตัวเคนหรือไม่ ไม่เลยผมคิดว่าเราเคยพูดคุยเรื่องนี้กันไปแล้วผมไม่คิดว่าเราจะต้องมาพูดเรื่องนี้ซ้ำกันอีกเรามีความสุขที่ได้ตัวราสมูทฮอยลุน ในเกมแรกเขามีปัญหาบาดเจ็บเขาได้ลงเล่นในเกมกับอาร์เซนอลและจากนั้นก็ได้ลงตัวจริงพบไบรตันสำหรับตอนนี้เราต้องพยายามรวบเขาให้เข้ากับทีมคุณคงเห็นแล้วว่าเขามีพรสวรรค์ชั้นยอดจริงๆกุนซือชาวดัตช์ระบุ แมนยูคือยอดทีมแต่โฟกัสบาเยิร์นแฮร์รี่เคนยันสุขสุดๆเลือกซบเสือใต้ เคนซึ่งเตรียมนำบาเยิร์นปะทะแมนเต็ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A วันพุธที่ 20 กันยายนนี้เปิดใจถึงการเลือกซบยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียนว่าแน่นอนว่าตลอดช่วงซัมเมอร์ผมรู้ว่ามีการพูดคุยกันบ้างระหว่าง 2-3 สโมสรแต่บาเยิร์นเป็นทีมที่ผมสนใจและตื่นเต้นที่จะได้ย้ายไปร่วมทีม ไม่มีการพูดคุยอะไรกันมากนักทันทีที่พวกเขาติดต่อเข้ามามันเป็นเรื่องระหว่างพวกเขากับท็อตแนมที่จะเจรจากันและจากนั้นข้อตกลงก็เสร็จสิ้นผมโฟกัสอยู่กับที่นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรชั้นยอดเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ผมตัดสินใจย้ายมาที่นี่และมีความสุขที่สุด ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ผมมีความสุขกับสิ่งรอบๆตัวใหม่ๆผมยังไม่ได้รู้สึกว่าปรับตัวได้อย่างเต็มที่กับทุกๆเรื่องเรื่องนี้คงต้องใช้เวลาอีกสักพักแต่แน่นอนว่าตลอดทั้งซีซั่นผมจะได้รู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้และพูดคุยกับนักเตะชั้นนำซึ่งเล่นอยู่ที่นี่มาก่อน มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับผมกับที่นี่เมื่อไรก็ตามที่มีการย้ายทีมครั้งสำคัญมันย่อมต้องมีแรงกดดันเยอะมากและความคาดหวังในช่วง 2-3 เกมแรกเพื่อจะดูว่าคุณเริ่มต้นได้ดีแค่ไหนผมพอใจกับการยิงได้ 4 ประตูผมคิดว่าผมสามารถทำผลงานได้ดีกว่านี้และการจะทำแบบนั้นได้ก็ต้องรู้จักเพื่อนร่วมทีมระบบการเล่นและแนวทางที่เราเล่นให้มากขึ้นอดีตสตาร์สเปอร์ร่ายยาว แฮร์รี่เคนชูแฮร์รี่แม็กควายกองหลังชั้นยอดต่อประเด็นของแม็กควายซึ่งล่าสุดยังหนีไม่พ้นโดนโจมตีอีกจนได้หลังก่อความผิดพลาดสกัดบอลเข้าประตูตัวเองในเกมอุ่นเกือกนัดที่ทีมสิงโตคำรามบุกสยบสกอตแลนด์ 3-1 เคนได้ยืนยันว่าดาวเตะเรดเดวิลวัย 30 ปีเป็นกองหลังชั้นดีและตกเป็นแพะรับบาปอย่างน่าเห็นใจ เขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของอังกฤษผมคิดว่าแฮร์รี่แม็กควายตกเป็นที่เพ่งเล็งโดยไม่จำเป็นเขาน่าจะตกเป็นแพะรับบาปเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากของผมเป็นคนดีและเป็นมืออาชีพที่ทำงานหนักเคนเอ่ยเมื่อ 19 กันยายน มันเป็นส่วนหนึ่งในเกมฟุตบอลไปแล้วในตอนนี้ที่คุณจะตกเป็นเป้าของสื่อโซเชียลตลอดเวลาแต่หากคุณได้รู้จักเขาทั้งหมดที่เขาต้องการคือการทำงานหนักเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นหัวหอกวัย 30 ปีเช่นกันทิ้งท้าย ผีประชุมสตาฟไม่พอใจวิธีจัดการสองแข้งฉาว ริชาร์ด อาร์โนผู้บริหารระดับสูงของแมนเต็ดจัดการประชุมกับทีมงาน ที่ไม่พอใจกับการจัดการปัญหาต่างๆในฤดูกาลนี้ รวมถึงการจัดการกับเรื่องราวของอันโตนีและเมสันกรีนวูดด้วย ในสนามยูไนเต็ดอันดับรูดไปอยู่ที่ 13 ของพรีเมียร์ลีกหลังแพ้ 3 จาก 5 นัดแรก และสโมสรยังประสบปัญหานอกสนามอยู่หลายครั้งด้วย กรีนวูดถูกปล่อยยืมตัวไปเคตาเฟ่ในสเปน โดยสโมสรตัดสินใจที่จะไม่นำเขากลับมาสู่ทีมอีกครั้ง หลังจากการสอบสวนยาวนาน 6 เดือน หลังตำรวจแจ้งข้อหาพยายามข่มขืนและทำร้ายร่างกาย ขณะเดียวกันอันโตนี่ก็อยู่ในช่วงพักงานกับสโมสรแบบรับค่าเหนื่อยเต็มจำนวน ในขณะที่เขาถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายผู้หญิง 3 คนในบราซิล ซึ่งเขาปฏิเสธทั้งหมด มีรายงานว่าทีมงานของยูไนเต็ดได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมการประชุม แบบไม่มีข้อจำกัดกับอาโนในวันจันทร์ เพื่อระบายความไม่พอใจของพวกเขาตามรายงานจากเทเลกราฟ โดยที่เรื่องราวของกรีนวูดและอันโตนีเป็นประเด็นสำคัญ ทีมงานถูกกระตุ้นให้ส่งคำถามโดยไม่เปิดเผยตัวตนทางซูม มีรายงานว่าทีมงานสตาฟต้องการคำตอบเกี่ยวกับจุดยืนของสโมสร หลังจากกรีนวูดถูกแบนในตอนแรก เดือนมกราคมปี 2022 หลังจากการเผยแพร่วิดีโอในโลกออนไลน์ โดยอาโนอ้างว่าพวกเขายืนกรานต่อวัฒนธรรมที่ครอบคลุม และต่อต้านความรุนแรงในครอบครัวอย่างเต็มที่ ยูไนเต็ดเผชิญหน้ากับเสียงวิจารณ์อย่างกว้างขวางถึงวิธีที่พวกเขาจัดการกับสถานการณ์ของกรีนวูดหลังมีรายงานปรากฏว่าอาโนกำลังวางแผนที่จะนำกองหน้ารายนี้กลับมาในทีแรก อาโนปกป้องกระบวนการของพวกเขาในการแบนกรีนวูดอีกครั้ง และในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจปล่อยยืมตัวนักเตะให้เคตาเฟ่ อาโนซึ่งถูกกล่าวหาว่าเผชิญหน้ากับคำถามที่ยากมากอย่างอ้างว่าได้ให้ความมั่นใจกับทีมงานของเขาว่าสโมสรยังคงเชื่อมั่นในตัวแข้งใหม่ช่วงซัมเมอร์ที่ลงทุนไปมากกว่า 170 ล้านปอนด์ทั้งราสมุส ฮอยลุน เมสัน เมาท์ อองเดโอนาน่าและโซฟิยาน อัมราบัต ขณะเดียวกันก็มีรายงานเสริมว่าสโมสรยังหนุนหลังเอริค เทน ฮากอย่างเต็มที่ แม้ว่าสโมสรจะออกสตาร์ทฤดูกาลได้แย่ก็ตาม โดยล่าสุดแพ้ไบรตันคาบ้าน 1-3 เมื่อวันเสาร์ ถ้าโรเบโต เดแซบี้มาคุมแมนยู ขอขอบคุณบทความจากบอบู ถ้าโรเบโต เดแซบี้มาคุมทีมปีศาจแดง 1. ผลงานของแมนเต็ดก็จะใช้ไล่ขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงแรกๆ เหมือนตอนที่โชเซ่ มูรินโญ่กับโอเลกุน่าโซชาเข้ามาคุมทีมใหม่ๆ ก่อนเข้าอีรอบเดิมนั่นแหละ 2. นักเตะสายพันธุ์อสูรสามง่ามจะยังคงเล่นกันไม่เป็นระบบ และไม่ค่อยมีทีมเวิร์กเหมือนเดิมนั่นแหละ อย่าคิดว่าพวกแข้งพันล้านจะเล่นได้เหมือนไบรตัน อย่าหวัง อย่าลืมสิว่าตอนคุมอาแจ็กซ์เอริค เทน ฮากก็ทำให้ลูกทีมตัวเองเล่นอย่างเป็นระบบ และมีทีมเวิร์กแต่บรรดาดาวดังของแมนเต็ดไม่ชอบอะไรแบบนั้น 3. เมื่อมาร์คัส แรชฟอร์ดได้ครองบอลระบบการเล่นของแมนเต็ดที่ผู้จัดการทีมชาวอิตาลีผู้นี้ติดตั้งเอาไว้ ก็จะล่มสลายลงไปในพริบตา 4. แล้วชะตากรรมของโรเบโต เดอแซบี้ก็คงไม่ต่างจากแกรมพอตเตอร์ตอนคุมเชลซีนั่นแหละ 5. กุนซือฝีมือดีบางคนเหมาะกับการคุมทีมที่ไม่อุดมด้วยดารา เพราะนักเตะพวกนี้พร้อมจะทำตามคำสั่งเจ้านายของตัวเองแบบไม่อิดออด ต่อเมื่อได้โอกาสคุมทีมที่ชาติตระกูลสูงส่งขนาดใหญ่และยาวมากขึ้น ความกดดันจะถาโถมเข้าใส่อย่างจงหนัก ความคาดหวังสูงทะลุประหลอด และบารมีมันจะไม่ถึงทันที เพราะเจ้าที่แรง แถมมึงเป็นใคร ไอ้พวกดาวดังค่าตัวแพงและค่าเหนื่อยมหาศาล มันไม่อยากจะเชื่อฟังสักเท่าไหร่หรอก เดวิดมอยส์กับแกรมพอตเตอร์และบางทีอาจรวมถึงเอริค เทน ฮากคือตัวอย่างที่ชัดเจน ฝากไว้ให้คิดเห็นอยากได้กัน ไม่ถึงระดับโลก อดีตหอกชี้มาคัส แรชฟอร์ดด้อยกว่าบุคโยซากาแรชฟอร์ดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา จากการกระทุ้งประตูให้แมนเต็ดได้ 30 เมตรจากการลงเล่น 56 นัดในทุกรายการ พาต้นสกัดคว้าแชมป์คาราบาวคัพและเข้ารอบชิงชนะเลิศ FA คัพตลอดจนคว้าอันดับท็อป 4 ได้สำเร็จ แต่สำหรับซีซั่นนี้กองหน้าทีมชาติอังกฤษฟอร์มแผ่วเหลือเชื่อจาก 5 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกซึ่งเขายิงประตูได้แค่ 1 ลูกในเกมแพ้อาร์เซนอล 3-1 ช่วงต้นเดือนกันยายน บวกกับ 1 แอสซิสต์เท่านั้น โดยถึงขณะนี้ผีแดงแพ้ไปแล้ว 3 นัด และรั้งอันดับ 13 ของตาราง ต่อผลงานของแรชฟอร์ดซึ่งหาความแน่นอนไม่ได้ เบนได้ชี้ชัดว่าพ่อค้าแข้งทีมผีแดงยังก้าวไปไม่ถึงระดับโลก และเป็นรองซาก้าสตาร์ทีมอาร์เซนอลเนื่องจากไม่สามารถร่ายลีลาได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย เหมือนกับดาวเตะทีมปืนใหญ่ เราเคยเห็นแรชฟอร์ดตอนที่ไม่มีใครหยุดเขาได้ แต่ใน 2 ปีที่ผ่านมามีหลายครั้งที่เขาแลดูร้อนแรง และจากนั้นเขาก็หายไปจากเกม เขาระเบิดฟอร์มได้แต่จากนั้นก็หายไปอีก อดีตดาวยิงทีมสเปอร์แอสตันวิลล่าและฟูแล่มเอ่ยกับทอสปอร์ตเมื่อ 19 กันยายน คุณต้องการคนที่มีความคงเส้นคงวา ดังนั้นเมื่อผู้คนพูดถึงคำว่าระดับโลกสำหรับผมมันไม่ใช่ ไม่มีทางเลย ถึงขณะนี้แรชฟอร์ดพังประตูให้แมนเต็ดไปแล้ว 124 ประตูและ 69 แอสซิสต์จาก 364 นัด ซึ่งทำให้เจ้าตัวเอ่ยเมื่อต้นซีซั่นว่าตั้งเป้าทำลายสถิติของเวนรูนี่ที่สอยตะข่ายให้ผีแดงเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาล 253 ประตู หลังได้ต่อสัญญาพร้อมรับค่าแรงเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์ต่อประเด็นนี้เบนซ์กล่าวว่าหวังว่าเขาจะทำลายสถิติของเวนรูนี่ในทีมแมนเต็ดได้ คุณไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ดีอดีตกองหน้ายังเชื่อว่าแรชฟอร์ดซึ่งมีผลงานยิงได้ 16 ประตูจากการรับใช้ชาติ 55 นัด มีศักยภาพเป็นรองซาก้าแรชฟอร์ดถูกนำไปเปรียบเทียบกับซาก้า ซาก้ามีความเสมอต้นเสมอปลายมากกว่าแรชฟอร์ด ในแต่ละสัปดาห์แม้เขาจะไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ด เขาก็ยังทำบางอย่างได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ